ที่ป้าได้ใช้สามฤดูซุปเปอร์ไลท์นะ ที่ว่า เดี๋ยวนะ ป้าแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อ ป้าชื่อบุญมีรุ่งเรืองค่ะ
ชื่อบุญมีรุ่งเรืองนะ
ค่ะ
บ้านเดิมอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
จังหวัดอุบลค่ะ อำเภอตะการพืชผลค่ะ
อ๋อ จังหวัดอุบลนะ
ค่ะ
อ๋อ ครับผม แล้วใช้สามฤดูซุปเปอร์ไลท์ชุดดวงตานี่เป็นอะไรบ้างครับ
ก็ ทีแรกก็ลองใช้ ลองซื้อมาใช้ดู2กระปุกดูก่อนนะคะ แล้วก็แบบว่าก็ทานไปก็รู้สึกดีขึ้นค่ะก็เลยสั่งเพิ่ม
อืมอ๋อ ครับผม เป็นยังไงดวงตาเป็นอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ก็มันเป็นฝ้ามันมัวๆค่ะ ข้างเดียวค่ะ ข้างซ้ายค่ะ
อ๋อ ข้างซ้ายมัว
ค่ะ แต่เนี่ย
ข้างขวาไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
แล้วไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นอะไร
อืม หมอเขาก็ ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรเขาก็ว่าเขาก็ตรวจดูให้อยู่นะเข้าเครื่องเข้าอะไรดูอยู่ค่ะ
เหรอ อืมครับผม
แต่ก็ไม่เห็นว่าอะไรก็ให้แต่ยามาหยอดน่ะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
หยอดแล้วเขายังไม่ดีขึ้น
ก็มันก็เหมือนเดิมค่ะแล้วทีนี้ไอ้ที่ไม่ดีก็คือแค่ว่ามันมัวๆแล้วก็มันมีน้ำตานิดหนึ่ง
เหมือนเดิม
แล้วก็ทีนี้ก็ได้กินยาอันนี้ก็รู้สึกว่ามันหายไปแล้ว
อืม ชุดสามฤดูซุปเปอร์ไลท์ชุดดวงตาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะสามฤดูซุปเปอร์ไลท์นี่ค่ะ
สามฤดูอายคอนแทคเนี่ยนะ
เออ Eye Contact ค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับผมกินไปชุดเดียว
ผิด ค่ะ
ตอนนั้นกินยังไงอ่ะ
2กระปุกเลย
เช้าเม็ดเย็นเม็ดหนึ่งอย่างละเม็ด
ไม่ค่ะ เย็นเม็ดเดียวค่ะ
แค่เม็ดเดียวเองเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ขนาดกินผิดวิธีนะ
ผิดวิธีใช่ไหมคะ
ปกติต้องกินซุปเปอร์ไลท์2เม็ด นะ
เออ
แล้วอายคอนแทค1เม็ด
ค่ะเพราะว่ามีแต่ Eye Contact มานี่คะไม่ได้วันนั้นไม่ได้เอาค่ะ
อ๋อชุด เที่ยวนี้จะได้ซุปเปอร์ไลท์กล่องเขียวๆนะ
ค่ะค่ะค่ะเที่ยวนี้ถึงจะได้
อันนั้นกิน อันนี้ที่คุณป้าจะถามอะนะ ก็คือกิน2เม็ดนะ
ค่ะ ค่ะ2เม็ดอย่างละเม็ดเนาะคะ
ไอซุปเปอร์ไลท์2เม็ด
อ๋อซุปเปอร์ไลท์2เม็ด
และอายคอนแทค1เม็ด
1เม็ดค่ะเดี๋ยวไปเขียน
ขนาดกินผิดวิธีนะ <laughs> ยังได้ผลเลย
ค่ะ <laughs> ก็ยังได้ผล
<laughs>
ค่ะ
อันนี้พูดจริงนะ
ค่ะพูดจริงค่ะ
ขนาดวันละเม็ดนะปกติต้องเช้าเม็ดเย็นเม็ดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผม
ทีแรกก็กะว่าจะเอาแบบนั้นเหมือนกันเออเราก็เลยมาคิดดูเออเราก็ไม่ใช่จะหนักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ไงคะก็เลยอยากจะแบบว่าลองดู
อืมอืมอืมครับผม อืมอืม
ค่ะก็ดีค่ะ
ดีนะอันนี้ชุดที่สองแล้วนะ
ค่ะชุดที่สองค่ะ
อันนี้พูดจริงนะ
พูดจริงพูดจริงค่ะไม่ได้พูดเล่นค่ะ
ไม่ได้พูดเล่นนะ อ่ะ คุณป้าขอโทษนะอายุเท่าไหร่นะครับ
66แล้วค่ะ
66แล้วนะ
ค่ะ
อืมซื้อพื้นที่ในสวรรค์ชั้น7ไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> พูดเท็จไม่ได้นะ
<laughs> ได
ไม่ให้ขึ้นชั้นไม่ให้ขึ้นสวรรค์ชั้น7 นะ
้ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาแค่ชั้น5พอนะ
ค่ะ
คุณ
พูดจริงอยู่แล้วค่ะ
พูดจริงนะ
ค่ะ
เขาพูดจริงขอให้ได้บุญเยอะๆนะ
ค่ะ
อืม ก็คุณป้าแนะนำตัวอีกทีครับผม
ชื่อเล่นชื่อแก้วค่ะชื่อจริงบุญมีรุ่งเรืองค่ะ
ชื่อจริงครับผม อยู่บ้านเลขที่
อยู่บ้านเลขที่64/107ค่ะ
หมู่บ้าน
สิรินเทพโครงการ2
รามคำแหง106
รามคำแหง106ค่ะ
อืมครับผม
ขึ้นเขตสะพานสูง
อืมครับผมกทมกรุงเทพนะ
กทมกรุงเทพค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคุณป้านะ
ค่ะ
กินดีแล้วบอกต่อด้วยนะ
บอกต่อค่ะค่ะค่ะ
เออนะคนไหนไม่เชื่อก็เรื่องของเขาเนาะ
เรื่องของเขาแล้วแต่เขาอันนี้ค่ะ
อืมอืมครับผมเอาละ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนบอกว่า ไปคุยให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกว่าเออก็เขาก็มีแบบว่าสายตาเขาก็ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวให้เขาหาเงินก่อนเขาว่า
อืม อืมอืมเงินน้อย
ค่ะ ถามลูกก่อนเขาว่าค่ะ
อืมอืมอืมเอา
เราไม่ต้องถามหรอกเราเอาเลย
อืมใช่เพราะว่าบุญเรามีนะ
ค่ะ
ใครไม่ได้กินก็บุญน้อยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำบุญเยอะๆก็ได้กินเองอะนะ
ค่ะค่ะ
เอาละขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก